สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุภูทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพอกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันบันดีเนาะที่เฮา มากับบ่าวเอ็นน่ะพี่น้อง
สบายดีเด้อ
แต่งตัวก็ดูดีเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มันบุญบ้านอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายฮักเฮาเนี่ยอยู่ปากซองพี่น้องเฮามานี่ได้ประมาณ สามมื้อสองคืนนะพี่น้องคืนที่สามมื้อแรกนี่นะมื้ออื่นเช้าเฮาสิได้เมื่อเนาะพี่น้องเนาะ หาฟังเบิ่งตัวจริงเนาะเพียงเนาะมื้อนี้กับบุญบานเพิ่นเฮาสิมาเฮ็ดของกินของอยากซอยเพิ่นนะครับแขกครับยังใน ในสวนมื้อนี้แหละมื้อนี้แขกมาหลายเลยบ่เอ้ย สงสัยสิมีผู้สาวย่านไปเอหวานผู้สาวอยู่ดอกมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนํกันนะเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะเพิ่นสิแจกสูตรมื้อนี้พี่น้อง แจกสูตรอิหยังเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดยำโตงยำหยังเนี่ยเฮาก็สิเฮ็ดพวกสเต็กอิหยังแบบ แนวแกมแนวหยังว่าเอของกินของอยากนะพอได้เสิร์ฟเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนํกันเนาะเพียงเนาะว่าสิเฮ็ดแนวใดแนวใด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงสิบโมงเนาะบ่เอก็สิไปอาบน้ำนะ
สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวสกลเด้อ
บ้านนี้ก็ถ่ายคลิปกับสวนหน้าสวนดังพี่น้องไอ้ผ้าน้ำสัญญาณ สัญญาณมันบ่มีขอโทษขอไฟผู้ที่ใดเข้ามาเบิ่งเนาะมันกลับหน้ากลับหลังเนาะ ขอโทษเด้อพี่น้อง เพราะบ้านนี้เฮาก็ถ่ายคลิปเพราะว่ามันผ่าน้ำสัญญาณนะพี่น้องสัญญาณกับป้าเป็นสวง เฮาก็นอนอยู่เทิงนี่แหละกับบ่เอ กับพวกอ้ายเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะว่าเสร็จอีหยัง บรรยากาศส้มสวนกันเนาะเฮาสิพาย่างเบิ่งสวนกันพี่น้อง นี่ กวางกวางนี่นะพี่น้องสวนเพิ่นนี่ โอ้กล้วยสมัดงามเถอะวะ บ้านปากเสือ บ้านสมสนุกเมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กล้วย กวางควงดีและสวนนะ ถ้าใครรู้มันอยู่แถวปากซองมันด้วยนะพี่น้องไง อ่ะเดี๋ยวเขาคั่วคือเก่าแหละพี่น้อง ระบบเขาเนาะ เมื่อเอกอาบน้ำด้วย ปกติเราเอง ตื่นเดึกเลยพี่น้องวันนี้เพิ่นไปหาผู้สาววะ นะ เดี๋ยวเขาคั่วคือเก่าพี่น้องธรรมศาสตร์นะ พักนั่งนั่งหนาว อันกับมองผลิตกับมองบดกับเพอีหยังอันนั้น พี่น้องตอนนั้นก็มาหอดเทือนคั่วเนาะคือเก่าพี่น้องเขาคั่วคือเก่าเนาะ เขาสิมาซอยต้มใบเนาะเพียงเนาะซอยใบเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็แขกคนมาเขาก็ เอาน้ำร้อนลวกตักไปเสือเพิ่นเลย ถ้าซอยตอนต้มใบข้างหน้ามันใบเนาะเพียงเนาะ เดี๋ยวต้มเพิ่งเฮิงเนี่ยมันสิเปื่อยแล้วมันสิบ่แซ่บ การนี่ก็อายเป็นซอยนางอยู่เพิ่นเฮ็ดยำโต่งเนาะ
แม่นตัวนี้สิ เฮ็ดยำยำหนังแล้วก็สิใส่ส้มผักเด้
อืมแก้มเหล้าแก้มเบียร์แหละพี่น้อง
ใส่เกี๊ยวเกี๊ยมเกี๊ยมเบียร์สู้
บุญบ้านต้องมีหนินมีมันยังเนาะ
มีหลายเมนู
ประเภทพวกซีนนี่เฮ็ดได้เมนูเนาะ ยำโต่งยำหยังนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิตักตอนต้มเป็นซอยก่อน ใช่ละจอฮะ
นะฮะจองไว้
เดี๋ยวตักให้เบิ่งนะพี่น้อง
ก่อนจองเฮ็ดก่อน
โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ พวกใส่พวกยังเครื่องในมันเนี่ยต้มลงนี่แหละ
เครื่องในบ่ผ่านตั้งออก
ลวกหนึ่งอยู่วะ
มีแต่บ้านมีแต่อะไรบ้าง แต่อะไร
นี่พี่น้อง ตักผักไว้มันเย็นถ้าจังซอย ไก่นั่นก็ต้มไปเลยพวกอันนี้มัน ตัวนี้ก็ข้างหม้อสิ เฮ็ดอันนั้น น้ำลวก ไก่ ให้บ่าวเอเป็นมาลก บ่าวเอกำลังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวเราตักก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเราสิซอย นี่ก็ได้เอาแล้วพี่น้องตักแล้วนะอายควรตัวตัวเนาะเพราะว่าต้มเปื่อยมันก็สิออกเราก็สิซอยตอนเป็นตอน ใส่กระซ้ำไว้นะพี่น้อง ส่วนน้ำต้มเราก็ข้างหม้อไว้บัดแขกคนมาก็ยุบตัวนี้ใส่ตักน้ำร้อนลวกเนาะ ไก่พานี่อายเพิ่นก็ซอยหนังเพิ่นสิเฮ็ดยำ เฮ็ดยำโต่งนี่พี่น้องแบบบ่าวสกลเฮ็ดตอนน่ะ หนังนี่เราก็ต้มแล้วแล้วพี่น้องแซ่บ หนังงัวหน่อยเนาะ
เออเออเอามา
แซ่บแซ่บดอกนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอายเพิ่นสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวตั้งกล่องไว้ก่อน ตอนนั้นก็สิซอยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
คนคนคนอะไรก่อนเฮ็ดเวียกบ่ได้เงินบ่ เดี๋ยวมึงว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้เงิน
เอาเอาสิซอยเลยเด้อพี่น้อง นี่ใส่อ่อนนั่นนี่พี่น้อง
ครับเลยครับ
คักๆเลย
จานกับแจ่วเพียคมๆเนาะ
อืม
ได้ มันยอดตัวนี้มึงเอาเอาห้ามตัวนี้ขึ้นทึก
นี่เขาคือเนี่ยครับรอรอออก ดูมันกับ กิน
เออป้าไปแล้วก็สิเนาะ
ต้นต้มต้นต้ม
เอาตัวนี้ขึ้นทึกนะตัวเก่า
เออ
อืมนี่เปื่อยคักดีว่ะ
จุ่มเพิ่งร้ายเปื่อยร้ายแบบนี้
หอนแน่เลยพี่น้องเลย
ฮะ
มันหอนนะ
มันหอยกระเป๋า
อันนี้ก็ว่ากินพวมหอนพวมพวมเมาเนาะ
กินพร้อมหอนพร้อมพร้อมเมาเพิ่นว่า แต่คือเขาว่าเนี่ย
เอา เอาทานใส่นี่ให้มันอุ่นเด้อไอ้เขาว่า
งาน งานเล็กน้อยงานเล็กน้อย
ไปย่อเอากระสอบทานนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เมาอันนี้เด้อ จะจักว่าว่างานเล็กน้อยผู้ใหญ่เมาวันเกิดอันนี้
อืม
แม่นบ่ดู
มันเกิดมันเกิดเล็กน้อยเนาะ
มันเกิดเล็กน้อยผู้ใหญ่เมาพี่น้อง ประเพณีอยู่แล้วเฮาเนี่ยแหละพี่น้องบุญชิ้นกินท่านเฮาต้องหาของกินของอยากตอนรับเพิ่นเพิ่นมาดินน้ำแบบ
อืม
มันเป็นประเพณีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
บุญอันนี้มันแต่ละปีมันต้องเฮ็ดได้
จึงตะเฮ็ดมันจึงอยู่ดีไม่แห้ง
บุญ บุญประจำปี
เขาเอิ้นบุญประจำปีบุญเดือนสามเดือนสี่นะพี่น้อง
พี่น้องเอามายามกันหมู่คู่ฮักแพงพี่น้อง
นักแพงง่ายเอ้ยน้องมายามกันปีละเทื่อเฮ็ดหนากันนะพี่น้องความหมาย เอเอ มา ลกขนไก่เนี่ย
อืม ไอ้มีเอิ้นโก้เป็นผู้นี้ เอามีดไปให้
เดี๋ยวมีอ้ายเพิ่นสิแจกสูตรเฮ็ดยำโต่งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิสิคือกันบ่กับสูตรบ่าวสกลเนี่ย ของแกมเฮามีจักเมนูมื้อนี้มีต้มมีมา
โอ้ย มีปี
มีปิ้ง
มีลวก
มีลวกจิ้มลวกหยังนะพี่น้องประเภทพวกเนื้อเนาะเฮาต้องเฮ็ด
แล้วก็ ยำหนังนี่เด้
ก็ยำหนังแล้วก็เฮ็ดสมผักได้พี่น้องสมผักสู้
ยำโต้แล้วก็สมผัก แต่ว่าตัวขาดบ่ได้มันก็ปุ้นแหล้วเพราะว่า
อืม
งานบุญแถวบ้านเรา
เฮาต้องเฮ็ดกับปุ่นเดี๋ยวว่าทุกคนสิไปรีวิวกินกับปุ่นให้เบิ่งเนาะ
แม่น
แล้วไปพอกันตอนอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดยำโต่งเนาะนี่พี่น้องคือสมผักโตแม่เพิ่นขันบ้านนี่เนาะ เฮาไว้เฮ็ดแนวแกมแนวหยังพี่น้องก็สิเอาหนังใส่แล้วคนๆไปตากแดดเพราะว่าอากาศมันเย็นมันหนาวมันน่านเป็นพี่น้องเพราะว่าสิกินมื้อนี้เนาะ
แม่น เออ
ในมื้อบุญบ้านนี่ครับแขกเนาะ
พอดีแหล้วเรา ตากแดดแต่มันก็สมขึ้นมาเลย
อืม เอาใส่หนังอยู่เนาะพี่น้อง
นี่ พอบ่ส่ำนี้นังเอาอีกบ่
เอาอีก
เนาะนังหลาย
ผสมผักกันเอาอีก
เนาะ นังเด้นังก็อีกเนาะ
หนังก็อีก สมผักกันเอาอีก สมผักสู้พี่น้องสมผักสู้แล้วก็เอียง
ส้ม ผักอีขู่
ผักอีขู่เนาะ
ผักถ้าแม่เราปลูกเองเด้
อืม เดี๋ยวสิไปตากแดดไว้พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะอยู่ทางปากซองเนาะมันก็สม
มันส้ม มันนานส้ม
ไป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 ตากแดดคนคน
ว่าความลงนี่มันสิ
พี่น้องเฮามาตากแดดไว้แน่นะพี่น้องเนาะ ความหมายว่ามันถูกแดดอากาศมันร้อนมันจึงเปลี่ยนไว้เพราะว่าเราสิกินมื้อนี้เด้ งมใบก่อนยาหนึ่งวันมาตอม ทางนี้อ้ายสร้างแอร์มันก็ลกคนไก่เนาะ
เพราะว่ามีแขกมากเพิ่นกินสิบ่ได้เด้บางคน
เฮ็ดตีเฮ็ดเฮ็ดน้ำยำเข้าไปติ
ยำยำนั่นบ่
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นเฮ็ดน้ำยำโต่งเนาะพี่น้องเนาะ
แป๊บนึงก่อน
มันก็คนละสูตรกันเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดต้มมะขามนะพี่น้อง ต้มเขียวเอาน้ำมะขามเนาะ
พริกโอ้โห เฮาเฮ็ดน้ำแข็งซำนึงเนาะ
อืม
โอ้
เอาเฮ็ดเดี๋ยวมาซิม เฮ็ดเบิ่งสิลองซิมมันสิกันว่าก็คือของข่อย
เอาอันนั้นติ มาลวก
เนี่ยก็ปิ้งซ้ำล่าเนาะเพียงเนาะกินข้าวก่อนจ้ามแขกเพิ่นมา ทางเอื้อยมันก็เดินทางมาแต่ปากเซ่พุ่นเนาะ
ปิ้งอยู่บ่
เจ้าของสวนน่ะแน่นะขวดเลยนี่ แค่หรือว่ามาเฟียฮะ
สำนัก
เอาซอยเบิ่งงานก็สิถ่ายคลิปให้นี่
น่ะ
ซอยซอย แขกคนมาเนาะ
ลงมาตัวนั้น
โอ้ขี่รถตู้มาเนาะ เอากิน
พวกเขาว่าพวก
เอาเอื้อยมาซอยไหมเอื้อย พอข้าถือกล่องให้เอื้อยแล้วซอยเนาะ
อันนี้
ต้องสิแซ่บอยู่หรอกแล้วซอย
คือกับผู้ซอยวะหรือคือ
ขึ้นกับผู้ซอยความหมายจะซอยอะไรก็ไปทราบอย่างนัวอย่างนั้นนะ
ใช่
มันยังแซ่บเนาะ
นี่ใช่สิสามบ่
กินข้าวมันก็สิแซ่บนี่แหล้วมื้อนี้ นี่เอื้อยเรากินน้ำ
มันกินสวยเหรอ
<laughs> เอื้อยแล้วก็เดินทางมาแต่ปากเซ่พุ่นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งสวนเนาะแถวนี้
เขาตรวจเรื่องโครงการอยู่
กวาดเบิ่งสวนเนาะ
ก็เป็นแบบ
อืม
โมกในการร่วมทุนอยู่บ่เนาะ
ต้มไก่ได้ทาง ใช้ได้แล้วว่ามา
กำลังกำลัง
นี่บ่แม่งตัวห้องอีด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  กินข้าวกอง
ปล่อยอย่างนี้เนาะ
อืมปล่อยมันไปซะ ปิ่งซ้ำด้าปิ่งใส่อ่อนนะพี่น้องแซ่บแซ่บเลย
นี่อย่างนี้ให้กินเพิ่มเพิ่ม
จังหน่อยก็เสียดย่ำตรงยังถาบักแข่งอยู่เขาไปเขาจะไปซื้ออยู่ปักเซ่อยู่
มาแข่งก็บอกตัว
แข่งก็บักถั่วบ่มีพี่น้อง
เครืออีกนะเครือบ่
ขาดตลาด อืมเครืออีก
ตัวนั้นของเสียมันต้องแบบใส่เวลาหน่อยนึง
โครงการนี้บ่ส่งเกิด
เกิด แต่ว่า
ความหมายเฮาบ่เอื้อมนะเอื้อยเฮาเอาเป็นนัวเอาเป็นเกลือมาซ่าเอากับหน้าหวด
โดยโดยโดย
แล้วก็สิ แขกคนก็มาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮากินก่อนแขกแล้วมันจึงได้เปรียบ
เพราะว่าเขาคนเนาะ
อ่า
ตั้งแต่
นี่ก็ได้เวลาสิตักสมพักเฮาเนาะพี่น้องเนาะแหลดมันก็บดแล้วมันก็ต้องสิเป็นนี่แหละป่านนี้ แขกคนเพิ่นก็มาเนาะ แขกคนเพิ่นก็มานะพี่น้องเฮาตักสมพักก่อน สมพักเฮาตากแดดไว้นี่ แซ่บเลยพี่น้องสมพักสุ ชุดยอดแล้วเนาะ นี่ เขาตักให้แขกเป็นแขกเป็นมานะ มาแต่สารวัตร นี่นางน้ำไหน บีบบีบ เสียแต่บ่มีบ่วงมาตักน้ำเนาะ ความหมายมันมาตากแดดไว้นี่ มันเปลี่ยนไม้มันสม อืมเมื่องุ่มไว้เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้เพิ่นเนาะ นี่ หมูหมูของพ่ออ้ายเพิ่น
วิวัฒนาการการวิวัฒนาการ เขาจะได้แนวพาหนะ
เอาพ่อ
ได้เนี่ยมันดีๆก่อน
สมพัก
สมตัวนี้
เพิ่นก็มาได้นะ สมพักตากแดด
สดเลยนี่ปลูกเองเลยตัวนี้บ่บ่จากที่นี่
สมพักตากแดดสมพักตากแดด
ตัวนี้บ่มีที่นี่หรอแถวนี้บ่มีที่
ใครแน่จ้างเล็กเสิร์ฟมาเนาะ เจ้าของสวนเพิ่น
มือละเซนเด้อมือละเซน
มาลงมา
เออจะเป็นย่างต่อกลกันดีเนาะ
พอดีถ่ายคลิปด้วย
ย่างต่อกลกันดีเนาะ
อันนี้พอ จ้ะ
โอ้ฝนสิตกตกก็แม่ฝนเลย
เออ
เอออย่ามันตก
เบี้ยมาให้พอเด้อ
ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วแล้ววันนี้แขกคนก็มาหลายแล้วเรากำลังเสียดย่ำโตงเนาะเพียงเนาะ ตอนนี้เอื้อยมันก็ซอยซีนอยู่ โอ้
ผู้ซอย
โอ้ผู้ซอย ทางนี้อ้ายเพิ่นก็ตำเนียงตำเจียวมันบ่
แมน พริก
มีมีบักพริกมีหยังเนี่ย
พริกผักเทียม
พริกผักเทียม
น้ำตาล
น้ำตาล
ผงนัว
สิได้พ้อกันดนอยู่หรอกพี่น้องคันว่าสกลยังอยู่นี่เพื่อนครัวหน่อย
เกลือ
อาจสิเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วสิได้กลับพี่น้องเอ้ย
โอ้
ขอทานบ่
เสียบเสียบ กันนอกก็ใส่
นี่พี่น้องตอนนี้ก็ปรุงเนาะ
ลูกเสือ
ข้างนี้เอาหมอข้างหมอนี่ที่โก
ข้างหมอติ
ข้างหมอลวกเนาะ
ลวกเลยเฮาบ่กินดิบเลย
หมูกินดิบเลยพี่น้อง
เพราะว่าหน่อยเฮาบ่โหด
ให้ข้างหมอลวกเนาะ ลวกลวกซีนตัวใหญ่แล้วซอยนะพี่น้อง นี่พี่น้องเขาใส่น้ำมะขามนี่พี่น้องน้ำมะขามต้องมาต้ม
มะขามมาต้ม
เมื่อเอาเสายังโหดแต่ว่า
ใส่น้ำมะขามแล้วก็
ย่างขึ้นเพาะไอ้พวกนั้นเลย
นี่
ปลาแดกเบียดวะ
ตัดไปที่เพาะไอ้พวก
แม่
นี่ว่าปลาแดกเบียดเขาเอิ้นนะ
แล้วว่าเราช่วยมากเลยปลาละครับนะ จับ
อ่ะใส่ปลาแดก
อื่นถอยอีกเอา เอาเลย
โอ้มาหอมแต่ว่า
กินนี่ได้เรื่องบ่ล่ะ
อืม ปรุงเท่าไรปลาแดกเบียดนี่
โอ้ยพวกนี้มันสาวพัน
ประเภทเฮ็ดพวกยำโต่งเนาะ
โอ้
เนาะ
กินไปนี่เนาะ
อืมโฆษณาต่อเก่าแล้ว
อีกหน่อยนึง
น้ำปลา
อ่า
พวกตอนนั้นเกลือเป็นนัวเฮาใส่กับบักพริกตอนเฮาตำเนาะพี่น้อง
เฮ็ดน้ำเสียม
ซีมมันก็ฟอง
อู้
เผ็ด
เผ็ดหน่อยนึง แกก็ยังอยาก มีจางหน่อยนึง
ทางนี้ก็หมอน่านพดใช่ปะ
มือค้างมือมือมือ
มีปิ้งให้แขกเพิ่นแขกเพิ่นมาล่ะปิ้งสำละ
ไม่สุกหรอ
ถ้าง่ายบ่
ต่างไม่
สมมติกับสาวมันสูงที่เช้ามือคือว่าทางมา
ตั้งง่ายเบิดยังมาจ้ะ
เนี่ยแล้วเบื่อซอยมากขอสิลวกมา โอ้ตอนใหญ่ได้ใจว่ะ
อยู่แล้วเงี้ย
ตัวจุบ่
อยู่แล้วเงี้ย
ให้มาคนเบิ่งจัดให้เบิ่ง
โอ้จบจากใส่จุแต่มือเป็นหวายจุดใส่จุสิบสองโมงไปใส่จุตีเสียงขาย
อืม เดี๋ยวรอถ่ายอีกประมาณ ห้านาทีหรือสิบนาทีสิมันสุกนะพี่เนาะ
คนก็ว่าโอ้ยคนเอาตำรวจมาท่านนี่สิมา
เอาอะไรแค่เก้าพัน
นี่พี่น้องเฮาสิคนคน
โอ้สาวพัดมันสิหอดได้
แต่ว่าเราจะกี่มันสิ
ผู้ย่างเลย
หัว
โอ้ช่วยมันนี่
เอาหินผมไป หิน
ลวกมันสุกพี่น้อง
แต่แต่งเนี่ยคิดว่า
อืมนี่เนาะ สีนโอ้ย นี่ตอนนี้พี่น้องเฮาก็ลวกแล้วเนาะสีนเนาะ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นเกียมผักเกียม มีบักถั่วบักแข้งขาดแต่บักเขือเนาะ
แม่นครับ
หัวจังไข่เอื้อยมันก็ซ้อยอยู่ นี่น้ำที่เพิ่นปรุงแล้วแล้วเนาะ แนวนี้เนาะเขาเฮ็ดเนาะ
แม่น
มันก็เฮ็ดเขาตีลังกาเฮ็ด อ๋อมาคักแต่ว่า เฮาตัวนางเอกในงานเนาะแม่นพักกันเนาะพี่น้องเนาะ
บุรพา
พักพักการกรรม พักบัวละฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ หัวจังไข่ มาซีมอีกแล้วเอาน้ำใส่อีกซะ
จะสิเกินมาย่ำตู่ย่ำซี
แค่เดินย่ำฉีดมันสิเซย
อืม ย่ำกระเทยวะ เออสจุกับเพื่อนเหรอ
มันคือขีดได้
พอหายใจไม่แห้งนะ
เอาดิ นี่พี่น้อง
ซีนะวะ โอ้ยหรือว่าสจุ
นี่ อู้ เก็บยืม กินมา
โอ้
นั่งก่อนได้นี่นั่ง
อืมคักเด้อ้ายจะเฮ็ดพี่น้อง
นั่งเข้าไป
แล้วมันสิซีมันเอาบ่วงเอาเบิ่งกัน สหายบ่วงไว้ก่อนเนี่ย
เห็นหน้าได้บ่
มันนินเพชรมันได้ละ
มันเพชรบ่
บ่
นี่บวงแล้วเชียว
นี่คือสอนกลางนะพี่น้อง นี่คือบ่วงเขาสิตักมากิน
สอนกลางใช้สอนเล็ก
แบบสุภาพเรียบว่า ซีมกันละ แต่ข้าวคันบ่าวสกลเฮ็ดมันก็สิรสชาติคนละแบบกันเนาะเฮาสิลองสูตรอ้ายเพิ่นเนาะ อืม โอ้แซ่บแท้ว่ะ
จี๊ดจ๊าดเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอืม
โอ้สูตรนี้คันบ่แม่นบ่าวสากลนี่บ่ได้บอกจังดีเลย
มันหยัง หมอก็เฮ็ดกึกตั้งให้เนาะ ความหมายแต่ก็แม่นน่ะซื้อก็ยังคนน่ะซื้อ อืม แซ่บมั้ย
โอ้ใช่ได้มันข้างในมันเป็นอะไรกัน
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ทางนั้นก็ทา อยากกินซอยจุอยู่เนาะ
ได้เฮ้ยสั่ง
น้ำลายเฮ้ยเลย
อืมแซ่บแซ่บ อ่ะพี่มึงอย่าของอย่าง
นี่
สม สมหมาเลยเว้ย
ถ้าจะบอกแกเบียร์ ซีมรู้เบิ่งนี่
สั่งเสียงว่านี่พอดีครับกัน
ซีมซีมเลยนี่เฮ็ดใหม่
อู้โดดข่าวเนี่ย
มา
สุดยอดเนี่ย
อืม
พ่อยังบ่ได้ตื่มเลยเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เมนูแกะเบียร์
เอาเว้ย
เขาบอกว่าเฮ็ดได้หลายไปแล้วขี้คร้านมาเฮ็ดกันมา
อืม
นี่ก็แขกคนมากเลยพี่น้องเขาจะเอาน้ำตรงไปให้เพิ่นกินเนาะ ใช่ละจาน
อาเป็นส่วนขัน
นี่ตักไหมตักให้เพิ่น
มันว่าหลายเลย
อ่า
อันนี้ว่าบ่
ตักใส่จานหน่อยดิแม่
หาบัวว่าซื่อ
ง่ายซุ่มเอาออกแล้วเอาคนเอาตัวใหม่ออกมา
ใหญ่ยัง
นางเอ้ยทอดเนี่ยนางนาง
เอ้าไปสิกิน
ทอดเนี่ย
ที่ได้ของนะ เขามาน้ำลังแต่ว่า
บ่ให้เขาใหญ่
เออ
อืม
ตัวมัน
เว้าจังซี่บ่แม่นย่องอ่ะ
มันใหม่
เรานอกเนาะ เรานอกบนมันว่าถือ
เอาเพิ่นเนาะ
บนมันว่าบ่ถือก็แม่นบนตามันบ่เห็นเออ
ทอดให้ ต้มให้เล็กหน่อยข้าจะพี่เมื่อ
หรือว่าในชาติเจ็ดสิบสี่เอ่อสี่สิบเจ็ดปี
อืม ของแก้มตัวนี้
บ่ได้รับการพัฒนา
แก้ม
ความจริงแล้วก็มันบ่ได้เบิ่งด้วยตามันเอง
ย่ำตรงย่ำเจอ
โอ้ยยำโตมัน
มันเว้า
โอ้ยมันสิยังเบิ่งจะได้มันบ่กล้ามาพวกนั้นมันแบล็คแบล็คลิสต์
บ่กล้ามา เออ
เอาเนาะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเพียงเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาหาหกโมงแล้วพี่น้อง เฮาก็หาบแขกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอยู่เฮือนอ้ายเพิ่นเนาะก็ยังเหลือฝากส่วนหนึ่งอยู่เนาะ ก็พอกันเด้ออีพี่หนาพี่น้องถ้าผู้ใด อยาก support บ่าวสกลก็กด Super Thanks มาเนาะพี่น้องเนาะพอกันอีพี่หนาเด้อบ๊ายบาย ม่วนได้ม่วนได้ขอบใจอ้ายเพิ่นได้เด้อขอบใจพ่อเพิ่นได้เนาะ ขอบใจครอบครัวเพิ่นแหละอบอุ่นได้พี่น้อง พอกันที่พี่หนาเด้อบ๊ายบาย